สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก นะครับวันนี้เรียนสุขศึกษาออนไลน์นะครับกับคุณครูประภาสอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะ เรียนกันเรื่องความสำคัญของระบบการทำงานในร่างกายนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่สามระบบในครั้งนี้นะครับได้แก่หนึ่ง ระบบสืบพันธุ์ ระบบไหลเวียนโลหิต และระบบหายใจนะครับ ซึ่งนะครับคุณครูจะให้นักเรียนนั้นตอบคำถามนะครับลงในตารางที่คุณครูกำหนดให้นะครับ ทั้งหมดอยู่สามระบบ บอกความสำคัญของระบบทั้งสามระบบนะครับ ตัวอย่างเช่น ระบบสืบพันธุ์มีความสำคัญอย่างไรครับนักเรียนก็บอกว่าระบบสืบพันธุ์ทำให้เรามีการเจริญเติบโต ตามเพศอย่างเป็นปกติ และช่วยดำรงเผ่าพันธุ์สืบต่อไป นะครับนักเรียนสามารถเปิดดูในหนังสือเรียนประกอบไปด้วยนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะทำกันได้แล้วก็เข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจสามารถสอบถามคุณครูได้เช่นเคยนะครับ แล้วเอาไว้พบกันในวันเปิดเทอมสำหรับครั้งนี้คุณครูขอลาไปก่อนสวัสดีครับ